สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาบ้านตากแดดมาหาเห็ด มาสวยสวย
สวัสดีครับ
เห็ดหยังอ้าย
ทุกท่าน สิเฮ็ดปวกซั่นแหล้วนี่
โอ้
ดอกเดียว
เห็ดปวกกีเห็ดปวกไม่ห่างไม่ใหม่เอออีหลี
จักดอกก็เอาคือเก่าหั่นล่ะ
<laughs> พ่อน้ำเขาแล้วค่ะพี่น้องเห็ดปวกขาว
อย่าปากแห้ง
โอ้กระดอกเดียว
ดอกเดียวก็สร้าง หันพ่อเฮ็ดปวกนี่ โอ้ย มาเด้อกวนอย่าฟ้าวไหมล่ะ
อีหยัง
กล้องมันเบลออยู่ขอบคุณครับ เอาดอกแรกแหกหมันครับเห็ดปวกขาวพี่น้องสั่นดอกแน่นอน
โอ้ย
โอ้ย
เหลือตาเขา
เนาะ
คือบ่เหลือหลายๆเนี่ย
ได้บายแล้วล่ะ
บ่แน่ เฮ็ดอีหยังล่ะนี่
บ่รู้ครับ
โอ้ย
เห็ดเบื่อ
โอ้ยจะเหม็นเด้เนาะโอ้ยโอ้ย
เอากายพี่น้องได้ฮู้แล้วอันนี้เห็ดเบื่อครับพี่น้อง จื้อไว้เด้อ
มันเป็นป่าบ่ใหญ่เขาเจอก็เลยพาให้หมู่เพิ่นหา อันนี้ไข่เขียว
แม่นหันเฮามาหามันสิบ่คู่กัน
<laughs> นี่ไข่เขียว เขียวปุ่มดง เห็ดไข่เขียว
บ่ได้ปนครับ บ่ได้หวังว่าได้หลายดอกมื้อนี้
ขายาวๆ
ได้ปนพอแล้วก็ดี
เห็ดไข่
ไข่เห็ดไข่ครับ
ออกไข่ๆกับพิษอันนี้ไหมนี่ นี่
เห็ดหยัง
นี่
โอ้ เห็ดถาด
เห็ดรวมหยาดนะเห็ดใส่กระดูก
แม่น
บ่แม่นเด้ บางที่กินนะจ๊ะแค่บอกไว้แต่ ห้ามถ้าเราไม่แน่ใจคือห้ามเลย
แม่น ก็ บ่อยากแนะนำให้กินครับท่านใดกินได้ก็บ่ได้ว่ากันครับ
โอ้ยเห็ดดิน เห็ดอมตะ
ไปแกงไปป่นได้เบิดครับพี่น้อง
นี่อีหยังนั่นแหละ
อันนี้ขึ้นล่าขึ้นล่า
เป็นลาก
บ่เอา
เห็ดป่าบ้านเฮาแซ่บๆเลยแต่ว่าคนสิหาหลายติ
สั่งว่าบ่มีหม้องหานี่
<laughs>
<laughs> ไป
แม่เปิ้งเด้อ
เห็ดแดง
มาบ่ทัน มาบ่ทัน อุ้ยขา
บ่เฮินเด้อพี่น้องนี่
ตัวนี้แซ่บ
ไม่เฮินไม่ขมนะครับหวานอร่อยแซ่บ นั่งทาแล้วครับพี่น้องแต่ผมจะเอาดอกนี้ก่อนนี่ น่าจะเป็นเห็ดไข่เขียว
ใส่
แม่นบ่ หรือเห็ดดิน
แม่นไข่เขียว
เห็ดแดงดอกตูมๆครับพี่น้อง ดอกตูมๆ
แดงมาริโอ
มาพี่ดอกหนึ่ง
อุ้ยสะอ่อนขาใหญ่ๆ
ขางามครับขาใหญ่ มาเด้อมาเด้อ ดอกนี้แดงจึ้งขึงเลย
นะ
ครับ
ดอกได้สิบ่เดะ คันว่าเฮ็ดเดะ
แดงแดงธรรมดาแต่ว่าอันนี้ก็ใส่คำว่าจึงขึง
แดงลิปสติก
ว้าว โอ้ยังสุกดักผม
ต่อใหม่
มันนี่ยังสุก ตกใจเบิด โอ้ยอันนี้แหม่
นี่
สี
มันบ่ได้ขึ้นล่าใด
งาม
งานเป็นบ่ เห็ดไข่ เห็ดโพนเห็ดโพน
โอ้ย เห็ดไข่ขาวครับ
โอ้ย ขัวเด้อขัวนี่
โอ้ยปวกไง
เขี่ยออกเลยปวกไงปวกนี่ กัดนี่อันนี้เลยคนบ่
หวาย เดมือบ่ทันได้ฮอดขี้ดินอยู่เด้พี่น้องเพิ่นกระโดดสวบเลย ซ้ำกันกับใบมีดโกนแล้วกัดนี่
โอ้ย
จับเลย
อันนี้แดงน้ำหมาก พี่ โอ้ย
อันนั้นก็เท่าเราที่นอดอกนะ
เท่า
อันนี้คือ
เห็ดผึ่งข้าวจีเห็ดผึ่งขี้ละขาก
เห็ดผึ้งข้าวจีนี่ครับลักษณะดอกเพิ่นสิ นี่คล้ายๆจี้อันข้าวจี้ใหม่ไหม
โอ้ยจังสิเลยแซ่บ เสียมโตะผงโด่งเลย
นะ
นั่นโอ้ยจุ่
โอ้ยดอกงาม
มมันตัวนี้ โอ้เขาจังเสีย
เคลียร์ครับพี่น้อง ก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายครับ ผู้บ่เคลียร์กับผู้เคลียร์
นี่ดิ ผู้ใดมาเหยียบหัวเงาใหม่
นะ แม่มันจะขึ้นต้นไม้ติ
เงากกใหม่เลยนี่
เติบอยู่วางซั่น ป๊าดดอกนั้นแปะแลบแซบเลย
อยู่น้ำค่ะ
เดี๋ยวดอกนี้ผม จะเอาเอง ใส่ละ มือกับมีดเนาะ คือสิได้บายแล้วพี่น้อง นี่ไก่มีดด้วยไหมหันไหม แดดครับ เอาเลย
มาพี่ ให้พี่น้องเห็นเห็ดชัดๆ เปลือกน้อยเปลือกใหญ่มีเบิด อุ้ย
บ่ กะ
เส
เจตนาของผมก็คือบ่ได้เคลียร์แหมแต่ว่า
โอ้
กะซูน เพิ่นก็หลุดปุ๊ดเอาเลย
สุยๆ เห็ดก่อแดงแซ่บ
เฮ็ดอิหยังนี่พี่น้อง โอ้เห็ดเผิ้ง ลิ้นหมา สี่
เท่เลย
เห็ดผึ้งขมลิ้นหมา
ขจร คือขาลายเลือดเลยอุ้ย
เนาะ
โอ้ไอ้เขาจีคือราคากับแม่ดอกตูม
แม่นบ่ เห็ดเผิ้งข้าวจี่ แม่นเพราะว่าขาเพิ่นมีขน ก็มีคนมาหาหลายอยู่ครับพี่น้อง
หาอยู่หากินเลยเนาะ
แม่นหาอยู่หากินครับ
มาทีละกล่อง
แน่ติ ก็
<laughs>
บ่ได้แนมเนาะก็ตาเดียวมึงเห็ดพุ่นนี่
หาเห็ด
อุ้ยนอนเห็ดเผิ้งหวานตัวนี้
โอ้ยดอกโต
เขียวยำถือกอยู่ดอกซ้ำมัน
แยกสวยๆเลย
แตกครับ
ฤดูแห่งการทำมาหากิน ตามฤดูกาล
เข้าป่าหาเห็ดครับ
แม่น หาเห็ดนี่ คนบ่กินก็มักหาได้ให้ได้บายก็มีแฮงทิ้ง
เว้ย ผู้บ่กินก็หาขายเป็นรายได้เสริมได้ครับพี่น้อง
บ่ นับถือ
ดอกอิหยังคือ
แปะปั้นเหรียญเลย
ยังว่าเพิ่นคือแปรไปกับขี้ดินจั่งซั้น เฮ็ดจั่งใด เพิ่นนั่งทับ
แต่แข็งดีได้ล่ะ
อุ้ยดอกตูมเนาะถือว่าดอกตูมนี่นี่ ดอกแดงจ้ายวายอยู่
เป็น
จั่งใดจั่งย่างกายไป
นะ
ครับว่าหันจึ้งครึ่งอันนี้จ้ายวายอยู่นะ
โอ้ยคู่หนึ่งตัวนี้ <laughs> โอ้ย
แม่ เอา
เอาอาด
คือเฮ็ดจั่งซั้น เอาอาดก็อาด
นั่นนี่เป็นจังได๋หึ่นหูบ่หึ่นเด้อ
แซ่บโอ้ยนี่อันนี้เชื้อราเชื้อราบ่เอา
ย่านคนเพิ่นเอา
อืม
แฟนครับ
แม่นครับแฟนครับไปใส่กับพ่อครับพี่น้อง
จะมาหา
พูนเราก็หา กับพ่อได้แกงนี่แหละพี่น้องบ่ได้หลายดอกแต่ละคนก็ได้พ่อได้แล้วแรงครับ
ดอกตุ๊บๆอยากได้ง่ายๆเพิ่นเด้อบ้านดุงดังบ่ต้องหาให้เมื่อย
เนาะ
เฮ็ดจานแม่น
เราไปรอในจานเลยครับพี่น้อง
โอ้เบบี้ดอลโอ้ข้างกกไม้
สวย
งามงามงาม
งามลมซ้ำ
หน่อยกว่า นิ้วมือ จุ่มสามดอกหัก ดอกบ่เสมอกันพอตอด โอ้
บ่เป็นหยัง ลงไปในท้องเสมอกันเป๊ะ เปื่อยเบิด
โอ้ มุน เห็ดกอเห็ดกอ เห็ดกอบ้านฉันมาพี่
บ้านเพิ่นบ้านเฮาบ้านหัวนา
ไข่กระดุม ดอกเล็กๆดอกเล็กก็เอิ้นเห็ดไข่กระดุม
เป็นเห็ดไข่แม่นครับดอกเล็ก ใหญ่ขึ้นก็เป็นเห็ดไข่ขาวดอกใหญ่
พอแดดบางหนึ่งบดฝนย่อย อุ้ยเห็ดผึ่งคือบ้านคะน้า เห็ดผึ่งแซ่บด้วยนี่
อันนี้บ่ขมครับ
หวานหอม
แม่น
เห็นดำๆจังสีหวานหอม กำลังสิดันดินเกิดใหม่ก็มี มาอายมาทุกอย่าง
อย่างงามเลยครับพี่น้อง
แนมแนมแนม กินเลย โอ้
โอ้ย
ยบ่อยากมาตัดขาซ้ำ เอา
ฮะ ตัว งาม
เฮ็ดดอกซ้ำนี่หาหอน6 โมงแลงสิเต็มตาบ่นี่
บ่แล้ว
อุ้ย
แต่ก็จำเป็นต้องหา
เอ้า ผัดดอกหน่อยผัดตัวนี้ ติดมานำ
เห็ดผึ้งหวาน
เบิ่ง ดู โอ้ยหวานหัวหยอง
โอ้ย ผู้ใดที่โชคดีเนาะนี่เนาะ
หมู่เขาดอกจังสิคือดอกหน่อยขาหน่อย
ตุ่มๆงุมๆ
โอนแป้นป้านล้าน มันไม่จะเพิ่นบ่เห็น ป้านว่ามีคนเอามาปักไว้อะโลด
ฉันสิว่าเฮ็ดมีเจ้าของติเนาะ
โอ้ตัดไปพอดีเลย
เอ้า
อิหยัง
ของแถม เออ
เคลียร์พื้นที่ให้แล้ว
แดงใจไว ปาด
เนาะ เนาะเขาจะให้ใจหน่อย
กดบ่ติด
ใส่กระทะใส่ถุง ใส่ถุงมือหลายคือมือหันใจบ่ออกไง โอ้ยแดด
มึงเห็ดดอกนี่พี่น้อง กำลังปุดขึ้นจากดินเลยนี่ สดๆเลยครับ นี่เห็นบ่นี่ เนี่ย นี่ชัดเจนเลย
อ๋ออุ้ยขา
มาสั่งแม่หมด
เฮ็ดหยัง โอ้ยเห็ดหนาหัวใหญ่ไปย่างป่นพอดีเลย
เห็ดหนังงัวครับ
ย่างเลยจังสิหอมคือเห็ดไข่
โอ้ย เห็ดผึ่งซาดตัวนี้
เห็ดทาน เพราะว่าเห็ดทานคือขาวก็ใช้เห็ดทานใส่ครีมสาวเจ้ย
เขาสั่งตอนใดล่ะ
เขาสั่งตอนน้ำเหือหย่อยใส่นี่เลย เห็ดดิน แดดฝนไง
เกลี้ยงเลยล่ะพี่น้อง
แดดฝนไงสิมา บ้านตากแดดนี่ฝนตกดีเด้อ ดอกตุ่ม
แม่นจั่งใดก็เอาห่มมานำเด้อพี่น้องหันมาบ้าน ตากแดดเด้
สุดกันฝนเขาว่าดอก ไป พอแล้ว สรุปยอดได้แกงหนึ่งอยู่ค่ะพี่น้องแกงป่นพุ่นแหละเพราะว่า ดอกเห็ดดอกมันตูมเนาะ
เห็ดไข่
แน่นๆอยู่
เห็ดไข่ก็ได้ป่นถ้วยพอดีพุ่นละ
มันก็เฮาออก
แกงก็ได้หม้อใหญ่พุ่นแล้วครับพี่น้อง
เฮามาสายคันฮอดบ่ายแล้วก็เป็น ไปไล่ตางเลย เป็นเงาๆลาไปก่อนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้อง
<laughs> จนอยากกันยุ่งหมด
สวัสดีครับ
มาหอนเงินได้หลายเติบค่ะพี่น้องฝนตก อันนี้สิย่างคน อันนี้สิลวกไว้แกง